ไอ้น้อง ใหญ่พิเศษ
ชามหนึ่ง
กากหมูมาด้วย
กรอบกรอบ
ใหญ่พิเศษกากหมูครับ
มาแล้ว
เบาหน่อยไหมเฮีย
เบาอะไรเฮียไม่กลัวหรอก เฮียมีของดี หลวงปู่หวานบางน้ำพึ่งมหาอุดคงกระพันวันก่อนเฮียไปฉีดยา หมอพยายามจะแทงเข็มเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
หนังเหนียวแทงไม่เข้า
เฮียวิ่งหนีหมอตามไม่ทัน
ไวปานวอก
คนอื่นเขาสักกัน5 แถว6 แถว
แต่เฮีย9 แถว
เฮียสัก2 แถว
แคล้วคลาดทุกการเดินทาง
ปลายปี59รถทัวร์เชียงรายแหกโค้ง ตุ้ม
ใครจุดพลุเหรอเฮีย
เสียงรถคว่ำไว้ ตายยกคัน
แต่เฮียรอดคนเดียว
เฮียไม่ได้ไปเฮียตกรถ
สาธุ